สวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ เก้าไม้มงคลกาฝากของที่ธนสิทธิ์นะครับ ก็อันนี้คือกาฝากมะรุมนะครับนำออกมาเรียงและถ่ายให้เห็นใหม่ๆนะฮะ ของผมในกลุ่มคือจะ ถ้าเป็นภาพเก่าผมไม่อนุมัติโพสต์ให้นะครับ นะฮะเพราะไม่อยากให้เกิดการหลอกลวงขึ้นในกลุ่มเก้าไม้มงคลกาฝากของดีธนสิทธิ์ที่ผมดูแลอยู่นะครับ นะฮะ อยากให้ทุกท่าน พยายามเนี่ยอย่าขี้เกียจในเรื่อง อัปเดตภาพใหม่ๆนะครับ ลงภาพใหม่ๆนะฮะ ว่าให้เห็นว่าท่านยังมีสินค้าอยู่จริงนะครับ ไม่ใช่เอาแต่ภาพเดิมมาลงภาพเดิมมาลงนะครับ เนี่ยฮะ ทำแบบผมอย่างนี้ก็ได้เนี่ยให้เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ระบุวันที่นะครับ เราได้รู้ว่าเป็นภาพใหม่นะฮะเนี่ยอย่างอันเนี้ยวันนี้วันที่13นะครับ13 กุมภานะครับ เนี่ย กาฝากมะรุมนะฮะชอบแบบไหนสนใจคุยกันได้นี่เป็นหัวครับนี่ดู นะครับ กาฝากมะรุม นะฮะนี่เป็นหัวเล็กนะครับ นี่ฮะมะรุมเห็นไหมครับ นี่ก็มะรุม นะครับ นี่ก็เป็นหัวนะฮะชอบแบบไหนทักคุยได้ครับนี่ นะครับ ชอบมานอนเกาะ โอเคครับขอบคุณมากครับขอถ่ายสั้นๆฮะสนใจเพิ่มเพื่อนในเฟซครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์หรือเบอร์โทรติดต่อ 0619185753 เรามีไม้มงคลหลายแบบครับนี่ครับ ให้ดูเลยนะฮะเรามีหลายแบบนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ